สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ดูอาจารย์อ้วนเดินตกหลังเพื่อนอีกแล้ว <laughs> อาจารย์อ้วน <laughs> น่าสงสารพี่น้องดู นี่ <laughs> นักรบ นักรบชุดดำนะครับผมก็อ่า โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ออกแผนอีกแล้วนะครับผม ก็ออกไปนอนป่านะครับ นะครับผมก็ออกไปนอนป่านะครับอ่าเป็น เวลาระยะหนึ่งนะครับผม ก็ เรา จะไปดำรงชีพในป่ากันนะครับผมอ่า อ่าอ่าออกแผนติดภารกิจด้วยนะครับอ่าผมเพิ่งจะรับภารกิจมานะครับผมและก็ อ่า มาชี้แจงให้กับน้องๆนะครับได้จัดเตรียมของนะครับผมและก็เตรียมตัวอ่าเตรียมข้าวของที่จะ อ่าออกมาไปบัตรงานด้านนอกนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือการทำงานของเราเมื่อรับแผนมาแล้วก็อ่าต้องมาชี้แจงให้กับอ่าน้องๆได้รู้ได้ทราบกันนะครับผมอ่าจะได้เตรียมการถูกว่าอ่าเอาอะไรไปบ้างอ่าไประยะเวลากี่วันจะได้วางแผน อ่าในการจัดของถูกนะครับผมอ่าเสร็จแล้วผมก็มาชี้แจง ให้น้องๆได้รับทราบกันนะครับผมตอนนี้ก็จัดของ แบกเป้แล้วก็เคลื่อนย้ายกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ได้เหงื่อเหมือนกันพี่น้อง อ่า นะครับผมอ่าภารกิจของ ของพวกเรานะครับผมก็ อ่าเป็นเวลาระยะหนึ่งนะครับผมอ่าผม ขอไม่กล่าวดีกว่าว่าเป็นระยะเวลากี่วันนะครับผมอ่า ก็จะเป็นการ ตั้งด่านตรวจประวัติทางยุทธวิธี นะครับ แล้วก็ ขึ้นด่าน ไอ้ ประมับในเส้นทางรอง นะครับผมแล้วก็จะเป็นการลาดตระเวน นะ ลาดตระเวนจุดเสี่ยง พื้นที่ล่อแหลมนะครับผมอ่าแล้วก็กดดันพื้นที่เป้าหมายนะครับและก็อีกหลายๆภารกิจนะครับผมก็ เป็นการควบคุมพื้นที่ไปในตัวด้วย นะครับผม นะครับก็ เสร็จแล้วทีนี้เรา ต้องดำรงชีพ อยู่กันในป่านะครับผมเราก็ ต้องมากางเต็นท์กางผ้ายางนอนกันนะครับ เรามาอยู่ในป่าต้อง มาผูกเปลนอนกันนะครับสิ่งที่เรา ต้องนำพามานะครับผมก็ เยอะเลยนะครับผม ไม่ว่าของใช้เล็กๆน้อยๆจำพวกยากันยุง สบู่ ยาสีฟันแปรงสีฟัน ไอยาฉีดกันทากสเปรย์ฉีดกันทากอะไรต่างๆนะครับก็ต้องเอามานะครับผม ไปถึงผ้าห่มไปถึงเปล ไปถึง อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับอย่างเช่นปืนแรงต่างนะครับ นี่ก็ เริ่มทยอย ลงกันไปแล้วนะครับ อ่ะโอเคไป ไปต่อกันนะครับผม ก็อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปหาฐานที่ตั้ง ไปหาที่ตั้งฐานลาดตระเวนนะครับอ่าไป ไปอยู่กันนะครับผมการตั้งฐานลาดตระเวนต่างๆมันก็ต้องหาพื้นที่ที่ว่า มันปลอดภัย อ่า ปลอดภัยมีที่กำบัง นะครับ อ่าปลอดภัยมีที่กำบัง นะครับผมแล้วก็อ่า บุคคลภายนอกไม่สามารถสังเกตการ เห็นพวกเราได้ นะครับผม แต่ เราสามารถที่ว่าสังเกตการ เห็นรอบๆได้ นะครับผมก่อนที่จะเข้ามาถึงฐาน ก่อนที่เราก่อนที่คนอื่นก็จะเห็นเราเราต้องเห็นเขาก่อนนะครับเราต้องหาพื้นที่แบบนี้ นะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือไปมันใกล้จะค่ำแล้วเดี๋ยวเราไปหา ที่ตั้งฐานลาดตระเวนกัน ไปหาที่ผูกเปลกันนะครับพี่น้อง โอเคไป มาพี่น้องเราก็ มาหาที่ตั้งฐานลาดตระเวนกันนะครับผม โอ้ยร้อนครับพี่น้องมาถึง ฮะนะครับพี่น้องก็เราก็มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ อ่ะปลดเป้ออกก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยใช้ได้เลยครับ อ่ะ นะครับผมก็ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว อ่ะผมต้องอ่ะผูกเปลผูกพยางก่อนนะครับผมอ่ะ หรืออ่ะพี่น้องจะดูด้วย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้พี่น้องดูเล็กๆน้อยๆดีกว่านะครับอ่ะแต่คืออ่าจะให้ดูหมดมันก็เวลามันก็ยืดเยื้อไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวอ่ะผมจะให้พี่น้องดูกันเล็กๆน้อยๆพอนะครับผม อ่ะโอเค ไป
ผมสามคืนแล้วนอนไม่กลางอยู่ โอ้มาแล้วมาแล้วเองอ่ะผู้สาสุขมาแล้ว บอกผมทุกแล้วครับเอง ไม่เวลาเวลาว่างๆไงจะบูดเล่นๆมันเวลาทำงาน ขับรถทุกวัน ไม่ต้องทำเต้นเยอะผม เออเต้นอยู่ไม่ว่า โอ้ลืมเอาไปแจ็คมาตาย
อ่ะนะครับผมก็ ผมก็ดึงเชือกตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีคนถามกันมาหลายคนเลยอ่าผมตอบคอมเมนต์นี้ไปหลายคอมเมนต์มากเลยนะครับว่าถามว่าอาจารย์เพชรไปไหนนะครับผมอาจารย์เพชรแกก็เพิ่งจะเดินทางกลับมานะครับผมเพิ่งจะเดินทางกลับมาพอดีแกติดธุระนะครับกลับไปบ้านแล้วก็อ่าก็เลย อ่า กลับมาทีหลังนะครับผม อ่ากลับมาทีหลังอ่าเสร็จแล้วทีนี้ก็อ่าพวกผมก็ต้องออกทำงานกันก่อนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เป็นห่วงเป็นใยกันทุกคนนะครับเห็นใครหายหน้าหายตาไปก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเราก็อยู่กันเหมือนกับครอบครัวเดียวกันเลยนะครับผมคนนู้นหายไปก็ถามไปไหนคนนี้หายไปก็ถามว่าหายไปไหนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยที่จำกันได้นะครับผมก็ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตกางปะยางต่อนะครับผม อ่ะมีปลากระป๋องมาด้วยนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยในเป้
ไม่รู้ทำไมวะ ไอ้แบงค์เอาไปนั่นแหละเอาเก็บไว้ คุณเรปรากฏเยี่ยวอยู่ ให้ผมด้วยนี่
อ่ะโอเคนะครับพี่น้องก็ ก็มืดแล้วนะครับเริ่มมืดแล้วอ่าเดี๋ยวผมค่อยอัปเดตได้ดูทีหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวแบตโทรศัพท์มันจะหมดซะก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตอ่ากางผ้ายางก่อนนะครับผมโอ้ยร้อนมากด้วย เหงื่อไหลพรากเลย นะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับผมอ่าไม่ว่าจะอ่าเป็น กิจกรรมในการนั่งกินข้าวด้วยกันกินกาแฟกินน้ำร้อนหรือว่าอ่า ก่อนจะอ่าก่อนจะนอนอะไรต่างๆก็เดี๋ยวจะแวะมาทักทายกับอ่าพี่น้องกันนะครับผมก็โอเคนะครับ อ่ะครับผมก็ตอนนี้กางผ้ายาง กางปลีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็กัน กันน้ำค้างกัน ไอ้ฝนได้แล้วนะครับผมแค่นี้ นะครับส่วนเรื่องอากาศหนาวนี่ต้องใส่เสื้อแขนยาวนอนนะครับผมตอนกลางคืน นะครับก็อ่าโอเค นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าใครที่ว่าอ่าสนใจ อ่าสายปิกนิกอ่าสายปิกนิกสายเดินป่านะครับก็อ่าสามารถที่ว่านำไป นำไปใช้ได้เลยนะครับผมเทคนิคนี้นะครับเชือก อ่าเชือกกั้นกลางนะครับ อ่า แล้วก็ดึงสี่มุมหกมุมนะครับตามหูตามตาไก่นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็ กันฝนกันลมกัน น้ำค้างได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับ อ่ะส่วนอ่าด้านล่างนี้นะครับผมผมเลือกที่จะปูปลายางนะครับผมเผื่อไอ้จำพวกสัตว์เงี้ยวเขี้ยวขออ่าคลานเข้ามาจะได้มองเห็นชัดนะครับ อ่าส่วนเชือกเกราะนี่ตั้งไว้ที่หัวนอนนะครับผมอ่าเกิดมีอะไรสามารถที่ว่าหยิบได้ อ่าสามารถที่ว่าหยิบได้เลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับ อ่ะครับพี่น้องก็อ่าหลังจากที่ว่า อ่ามาปักหลักอ่าตั้งฐานลาดตระเวนในป่านะครับผมอ่านี่ก็อ่าเป็นเวลาเก้าโมงกว่าแล้วนะครับผมจะสิบโมงแล้วเมื่อตอนเช้าผมลุกมาก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมอ่า ไอ ไอกินกาแฟกันนะครับผมก็นี่ก็อ่าเก้าโมงกว่าแล้วนะครับก็อ่ามาขึ้นด่านกันนะครับผมพอดีมีเหตุการณ์นะครับมีเหตุการณ์ก็ผู้กำกับชาก็สั่งขึ้นด่าน นะครับผมตอนนี้ก็ อากาศร้อนนะครับก็เริ่มร้อน ร้อนมากนะครับ ก็เก้าโมงวันนี้นะครับหมอกลงจัดเลยตอนเช้านะครับแต่พอเวลานี้ปุ๊บเนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบรถแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ ก็มาขึ้นด่านเร่งด่วนกันนะครับพี่น้องขึ้นด่านเร่งด่วนกัน นะครับ นี่ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปบัตรหน้าที่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมอ่ามาจะจะมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมอ่าบรรยากาศการทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคไป ไปตอนตัวดีกว่าไป
พี่อันพี่อันไป
ตอนตัวตอนตัว โอ้ร้อนแล้ว ชั่วโมงกว่าแล้ว
เฮ้ยมาเลย
อ่ะนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ขอต้องขออนุญาตถอนตัวก่อนนะครับผมอากาศร้อนแล้วนะครับก็ขึ้นด่านป๊อปอัพทางยุทธวิธีนะครับก็เป็นเวลาชั่วโมงนึงแล้วนะครับผมอันที่จริงนี่คือป๊อปอัพนี่ อันที่จริงป๊อปอัพนี่คือจะขึ้นโผล่นะครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่นี่ผมก็ขึ้นสกัดกั้นก็เป็นเวลาประมาณชั่วโมงแล้วนะครับผมก็ต้องขออนุญาตถอนตัวก่อน นะครับผม ต่อโอเคนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไป พักที่ร่มกันที่เต็นท์นะครับผม ครับผมก็ กลับมาถึง เต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับผมก็กินข้าวกันเมื่อกี้ออกไปตั้งด่านนะครับกำลังจะกินข้าวพอดีเสร็จแล้วก็ไม่ได้กินนะครับผม มี มีเหตุการณ์ก็เลยไปขึ้นด่านแต่ก่อนนะครับผมอ่าตอนนี้ก็มาเราก็มานั่งกินข้าวกันเดี๋ยวมาดูน้องๆกินอะไรกันนะครับผม อ่านี่เลยครับผม จะเป็นน้ำพริกอ่าน้ำพริกอะไรนะน้ำพริก อ่า ที เอฟ ซี ส่งไม้น้ำพริกอกไก่นะครับผมน้ำพริกอกไก่อันนี้ก็จะเป็น ปลาป่นนะครับผมน้ำพริกปลาป่น อ่า อันนี้ก็จะอ่าต้มจืดนะครับตอนเช้า อ่าต้มจืดใส่ถุงมานะครับผมอันนี้ปลา ปลาพี่นีส่งมาให้ยังเหลืออยู่นะครับผมก็พาออกมากินด้านนอกนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น มาม่านะครับเป็นมาม่าแล้วก็เป็นน้ำพริก อ่าอกไก่ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับผมนี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ทั้งนั้นเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอ่าผมก็เอามาดำรงชีพอยู่ในป่านะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ภารกิจของผมก็เป็นเวลาหลายวันอยู่นะครับผม อ่าเราก็ย้ายกันไปเรื่อยๆนะครับก็ อ่าจะประมาณนี้นะครับเมื่อคืนผมนอนเต็นท์นี้นี่เองนะครับผม นี่ นะครับก็แต่ละหลังแต่ละหลัง ก็จะประมาณนี้นะครับผม อืม โอเคนะครับ โอ้โดนน้ำค้างไหมน้อง นั่นเม็ดฝนเลย ไปพี่น้องเย็นนี้เราก็ จบภารกิจกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็แพ็คเป้กันนะครับ อ่า ผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับระหว่างช่วงที่ว่า อ่าออกมาไปบัตรหน้าที่กันนะครับผม อ่าไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับเนี่ยก็ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ได้ดูกัน นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขยะนะครับผมก็เผาให้เขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาอยู่แล้ว นะครับผมเราก็ต้องทำความสะอาดพื้นที่ด้วยนะครับอย่าให้เขาด่าตามหลังว่าเอาเป็นฝีมือของทหารนะครับมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเกิดการรกถุงพลาสติกแรงต่าง ทิ้งเพ่นพ่านนะครับไม่ได้มันดูไม่ดีนะครับผมเราก็เลยต้องเก็บขยะมาเผา อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวก็กะว่าจะเอาไปให้ชาวบ้านนะครับผมนี่ ก็จะพาไปให้ชาวบ้านกันนะครับ อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็น จะเป็นไอ้ข้าวสุกนะครับผมแล้วก็แกลลอนน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะเอาไปคืนชาวบ้านก็ ยืมชาวบ้านยืมแกลลอนแดงชาวบ้านมานะครับผมก็ก็ใส่น้ำกินมาให้แกลลอนนึง นะครับนี่ก็จะเป็นข้าวสุกนะครับผมอ่าที่เหลือก็อ่าเดี๋ยวเอาข้าวนี้ไปให้ไก่นะครับผมแล้วก็อ่านี่ปลาเองนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เบซิงนะครับผม อ่า ก็แบ่งปันกันนะครับผมกับชาวบ้านนะครับก็ตอนนี้เราก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็แพ็คของกัน นะครับ จ่าอ้วนเร็วมากจ่าอ้วนก็แพ็คเสร็จแล้วนะครับดูเป้กับตัวนี่คล้ายๆกันเลย นะครับผม <laughs> อ่ะโอเค นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่าเนี่ยนะครับก็จ่าอ้วนเอาไปให้นะครับ
ปลาเนี่ย ปลาอันนั้นมันยังไม่นั่นเลย
ปลาแห้งปลาแห้งกับไอ้ข้าวสุกข้าวสวยนั้นเอาไปให้ไก่ก็ได้ ขอบคุณมากนะ โอเคนะครับผม ก็มิตรไมตรีนะครับก็สำหรับชาวบ้านกับเจ้าที่ทหารนะครับผมก็อยู่กันเหมือนกับครอบครัวเดียวกันนะครับ นะครับผมก็อ่ะเป็นลูกเขยเบเท่งนะครับผมก็อ่ะมาเอา มาเอาข้าวสวยนะครับผมข้าวสวยเอาไปให้ไก่นะครับอ่าพอดีผมมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆกับอ่าบ้านแกด้วยนะครับผมนะ แกก็เลยอ่าเอาใส่น้ำกินไม้อ่าสองแกลลอนแล้วนะครับสองวัน นะครับผมอ่าผมก็ย้ายไปอยู่ตรงนี้ทีอยู่ตรงนู้นทีนะครับก็อ่าอยู่ไม่ไกลกันนะครับผมเพราะว่าภารกิจของผมนี่คือได้รับภารกิจมาไปบัตรตรงนี้นะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการอ่า จบภารกิจนะครับผมในการไปบัตรภารกิจก็จบภารกิจวันนี้นะครับก็เก็บข้าวของเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อืมเดี๋ยวผมก็ต้องอ่าเคลื่อนย้ายอ่า กลับ ไปที่หน่วยแล้วนะครับผมก็สับเปลี่ยนจปนะครับผมก็ตอนนี้ก็ ออกมาเป็นเวลา หกถึงเจ็ด วันแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่กลับมาจาก กลับมาจากบ้านนะครับก็เริ่มจากตอนเย็นนั้นเลยตอนเย็นวันที่กลับมาจากบ้านนะครับก็เริ่มออกภารกิจเลยนะครับผมยันถึงวันนี้นะครับก็เป็นเวลาหกวันเจ็ดวันประมาณนั้นนะครับผมก็วันนี้ก็ ไปบัตรจบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็กลับหน่วยกันนะครับผม อ่าผมก็ในระหว่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้กับพี่น้องได้ดูได้ชมกันเลยนะครับผมเนื่องจาก ติดภารกิจบ้างบางคลิปก็ จะถ่ายก็ถ่ายไม่ได้บ้างนะครับผมบางคลิปก็บาง บางโอกาสบางจังหวะก็มันเป็น ความลับทางทหารนะครับก็ถ่ายไม่ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมีโอกาสดีๆผมจะอัปเดตถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันดีกว่านะครับผม ก็โอเคนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ อ่ะเป็กของ เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ อ่ะพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายนะครับนี่เป้ของผมอยู่นี่นะครับก็โอเคนะครับผมก็อ่ะไปลุยกันนะครับผม